โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะ นี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองขัดมันเงานะครับผม เป็นเหรียญทรงกลมนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับผมแล้วก็ขัดมันเงา ปกติทางร้านจะมีไข่ปลาด้านบนตรงนี้ สองข้างเพื่อความแข็งแรงนะแต่ลูกค้าเลือกดูแล้วคิดว่า มันแหละเขาไม่เอาเอาไม่เอาไว้อะมันเขาบอกว่ามันตลก ให้อยากให้ล้นๆแบบนี้ ออกมาลักษณะนี้ขอบแคบนิดนึงนะฮะ บีบขอบให้แคบลงให้มันดูใช้ทองไม่เยอะเพราะอันนี้ค่อนข้างควบคุมน้ำหนักนะ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับเป็น ขัดมันเงาหน้าหลัง ตามแบบ ใช้ทองอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด กรัมลูกค้าบอกประมาณสามกรัมขอไม่เกินสามกรัมหรือสามกรัมนิดๆมันก็เลยออกมาประมาณลักษณะนี้นะ โอเค รายละเอียดของกรอบไม่มีอะไรครับก็ประมาณนี้ พอไม่มีไข่ปลาน้ำหนักก็จะลดลง โอเคเรามาพูดถึงเหรียญนะตัวเหรียญเป็นเหรียญกลมเล็ก หูเชื่อมนะหูเชื่อมหมายถึงหูพระหูของเหรียญพระนะเชื่อมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับวัดเขาบางทรายจังหวัดชลบุรีน่าจะเป็นปีสองสี่แปดสามนะเนื้อทองแดงคิดว่าเป็นแบบนั้นดู ทุกอย่างสึกไปหมดแล้ว ดูไม่ค่อยออกแต่พิมพ์เป็นลักษณะแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวองค์นี้ก็หลังคลิปนี้นะครับผมส่วนช่องทางติดต่อผมขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ซ้ายล่างนะครับส่วนช่องทางติดต่ออื่นๆนะครับเลื่อนลงใต้คลิปจะมีทั้งหมดนะครับ หรือว่าสะดวกโทรศัพท์นะครับก็โทรมาได้เลยนะครับก็โทรมาถามคร่าวๆก่อนก็ได้ครับหรือ ถ้าเอาให้ดีที่สุดก็จะเป็น คิว อาร์ Code ของ ไลน์ แอดนะครับสแกนนะครับ แล้วก็ทัก ถ่ายรูปพระนะกว้างหนาสูงนะมาให้ทางร้านแล้วเดี๋ยวผมจะส่งแบบไปให้แล้วลูกค้าก็เลือกแบบแล้วประเมินคร่าวๆถ้าโอเคกับราคาทั้งหมด ก็ค่อยเข้านำพระเข้ามาน่าจะไม่เสียเวลานะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะฮะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok นะครับผมสวัสดีครับ